สวัสดีครับ กลับมาดูทุเรียนเล็กสวนพี่ป๊อตนะครับ ตามที่สัญญากันไว้จะพามาดูทุเรียนแปลงนี้อายุได้สามปีเต็มนะครับเพิ่งจะแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อย โซนตรงนี้เป็นทุเรียนเพิ่งปลูกใหม่นะครับ ยกโค้งสูงมาก สูงเท่าเอวผมเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปดูหน่อย อืม ตรงนี้เป็นน้ำหัวมินินะครับ นี่ยอด เพิ่งปลูกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ สูงมากนะครับ โอ้โห เตรียมโคกเตรียมดินไว้ให้หญ้าขึ้นนะครับเห็นไหม ดินจะได้เย็น เวลามีฝนมีอะไรลงมานะครับ โอ้โหดูยอด เอา พี่ป๊อปอะไรใส่ใส่สปริงเกอร์ป่ะ
บ่ครับ
อ๋อแบบนี้เลย
แม่น อันนี้มันซอยได้ บ่ได้ใส่เลย
ไอ้นี่เป็นจอกจอกปลาไหลนะครับ
แม่นครับ
คุมบริเวณที่โคนไว้นะครับ เพื่อป้องกันการระเหยของน้ำ นี่โอ้
กันหญ้าด้วย
ไม่ได้ใส่
บ่ครับ ปล่อยเลย
ทดลอง มันบ่นี่
ครับ แต่มันมัน
อ๋อ
มันก็ดีเพราะว่ามันให้น้ำได้เร็ว
นี่คือไม่ได้สปริงเกอร์เลยนะ อ่าปล่อยเป็นสายอย่างเงี้ยวางไว้ที่โคน
ที่แรกไอไอตัวใส่ก็มี แต่ไอปลดออก
โอ้
มันมันบ่ใส่แล้วมันบ่ค่อย work มันมันตีไปไกลโพด
แต่ว่าแต่ว่าเบื้องเมืองการเฮ็ดโคนของพี่เนี่ยพี่เฮ็ดตรงกลางเป็นเป็นหลุมไว้หน่อยนึงเนาะตรงขอบนี่สูงหน่อยนึง
แม่นครับ ครับ
พอ ใหญ่แล้วจัง
ให้มัน
จังตบลงบ่
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวดินมันก็ทรุดเพราะว่าเพราะว่าสังเกตดินเนี่ยดินมันหลวมๆนึง
อ๋อ
เพราะว่าไอ้ไอ้ชุดนั้นกับตะกี้มันมันมันก็สูงคือกัน เอาไปเอามามันก็ทรุดลงคือกัน
โอ้ ดูไกลๆเขียวๆนะครับนั่นคือทุเรียนสามปีนะเป็นทุเรียนที่ทรงสวยมากไปว่าเราเดินไปดูนู่น
ครับ
แปลงนี้ ปลูกเพิ่มนี่น่าจะเข้าสามสิบไร่แล้วนะครับ สองพันกว่าต้น ถึงไหมพี่ป๊อต กี่ต้นนะอยู่แปลงนี้
จำไม่ได้ครับ
ถึงสองพันไหม สูสี ไม่ถึงก็ใกล้เคียง ทุเรียนอยู่อีสานเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่กำลังบูมกลับมาในปีนี้นะครับ ปีนี้กำลังบูมกลับมาเมื่อ สองสาม ปีก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะ drop ลงไปเยอะนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า คนที่ปลูกก่อนแล้วอ่ะมันตายนะครับมันตายแล้ว
เพิ่งเพิ่งปลูกยอดยอด
ยอดกำลังมา
บ่เป็นหยังเลย
เออ
ยอดบ่เป็นหยังเลยนะ อืมคือคือโดยปกติเราเรา บ่ได้เอ้ย เห็นบ่ได้กางแสแลมพร้อม บ่ได้คุมแสแลมบ่ได้หยัง
ครับ
อืม
อืมสวยสวย
นี่แหละ
คือคนที่ปลูกก่อนเนี่ยมันตายเนาะอ่า ตายซะส่วนเยอะคนก็เลยอ่าไม่กล้าปลูกตามแต่มาปีนี้นะครับปีนี้สวนที่มันรอดมันได้ผลผลิต และสวยด้วยนะครับคนก็เลยกลับมา กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งถามว่าน่ากลัวไหม ก็น่ากลัวอยู่เพราะว่าลงไม่ใช่น้อยๆนะครับไม่ใช่น้อยๆเลย อยู่ที่คุณภาพและทีนี้นะครับ ใครจะทำให้คุณภาพ ตอบโจทย์ต่อผู้บริโภคนะ มันเสรีเนาะโอ้ยสวยนะ ยังไม่แต่งกิ่งเลยนะครับ
แต่งไปแล้วรอบนึง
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 นี่คือแต่งไปแล้วนะครับใบใบมาใหม่
แตกอีก
ดูดิ ตรงนั้นเป็นก้านยาวนะครับที่เห็น
ไอ้ไอ้ไอ้นี่หลง
ใช่ไหม หลง
หลงลับแล
ก้านยาวอยู่แถวไหน ก้านยาวขึ้นไปอีก
กันยาวถัดเข้าไปอีกครับ
อ๋อ ตรงนี้มีหลงแปลงนี้มีหมอนทองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับว่าการดูแลเหมือนกันคนดูแลคนเดียวกันนะครับดินเดียวกันน้ำท่อเมนเดียวกัน แต่ต่างสายพันธุ์ ตัวนี้คือหมอนทองนะครับ หมอนทอง มันเท่าห้าปีของผมไหมพี่ ทำไมต้นมัน
สวนลุงสวนลุงเลิศยิ่งงามครับ
ทำไมต้นมันเตี้ยเตี้ยเนี่ย พี่ป๊อตเลือกเลือกเลือกสายพันธุ์ยังไงเนี่ยทำไมต้นมันรู้สึกมัน ทรงพุ่มมันดีจัง รู้สึกมันเตี้ยๆแล้วมัน
ซ้าย ก็ ไม่ได้เลือกอะไรมากครับก็ไปที่ร้านที่ประจำเพราะว่าผมผมไปซื้อที่จันทบุรีแถวน้ำตกพิ้วแล้วก็
อยู่จันทร์น้ำตกพิ้ว
ครับไปซื้อเคยซื้อทดลองมาปลูกหลายเจ้าแต่ว่ามันก็ มันจะมีเจ้าหนึ่งอะที่ว่า เขาเอาสายพันธุ์ที่ดีมาแล้วก็
อืม
ครับก็จะเป็นแบบนี้แหละแต่ว่าไอ้เจ้าอื่นที่ผมเคยไปซื้อมาก็
ครับ
ต้นจะไม่สมบูรณ์ ครับเหมือนพวก ค้างปีมั่ง อะไรเงี้ย
พี่ป๊อทำทุเรียนเข่งขายไหม
เอ่อตอนนี้ยังไม่ได้ทำขายครับ
ยังไม่ทำขายทำปลูกตัวเองก่อน
ครับผมทำปลูกตัวเองก่อน
โอ้ยดูกิ่งนะครับ นี่มันเป็นทุเรียนเหมือนต้นเตี้ยๆเนี่ยต้นเตี้ยแต่กิ่งสมบูรณ์สามปีแล้วนะครับ คือปีหน้าเนี่ยถ้าเกิดเหลากิ่งออกดีๆเนี่ย
สามสามปี
มันติดลูกได้เลยนะครับ
ดอกมีแล้วนะครับเนี่ย
ดอกมีแล้ว
มีแล้ว
อ้าว
ดอกมีแล้วดอกมาแล้ว
<laughs> ดอกมาแล้วนะครับทุเรียนสามปีเนี่ย ดูทรงนะครับทรงสวยมาก พี่ป๊อตให้น้ำยังไง
ก็ มันของผมมันมันไอ มันไม่ค่อยทั่วถึงเท่าไหร่เพราะว่าท่อมันเยอะ
ไปไปไปเดินอยู่ในลม
ท่อมัน
มันแปลงใหญ่เนี่ย
แปลงใหญ่แล้วก็ก็เลย
ทุกวันไหมพี่ป๊อตหรือยังไงหรือวันเว้นวัน
วันเว้นวันครับ
วันเว้นวันใส่ปุ๋ยแล้วพี่
ใส่ปุ๋ยก็
ใส่บ่อยไหม
ประมาณ ยี่สิบวัน
ยี่สิบวันครั้งหนึ่งสูตรเสมอ
ครับหรือว่าถ้าช้าก็ สามสิบวันเดือนละครั้ง
สามสิบวัน
ครับ
เข้าสู่เสมออยู่นะครับแปลงนี้
ก็ เอ่อ พูดถึงปุ๋ยก็ทั่วไปครับ
มี
อินทรีย์เคมีอะไรเงี้ย
อืมเป็นอินทรีย์เคมีด้วยสูตรเสมอด้วยนะครับ
ครับ
ดูใบ ป๊าด อุทานเป็น ภาษาอีสานนี่ก็ป๊าดครับคำเดียวเลย ดูใบ โอ้ยสามปี ผมมาปีก่อนนี่ยังต้นเล็กๆอยู่เลยนะครับตอนมาแต่งกิ่งช่วยยัง ไม่ท่วมหัวเลยนะครับมาปีนี้ อ่าแล้วดูการปลูก มีรอยโคนรอยนะครับไม่ได้ปลูกลึกนะครับรากเขาจะมีรากพรอย่างลงมา ดูดิ กิ่ง ไม่ได้มันเตี้ยจังไม่ได้ตัดยอดใช่ไหมพี่วัด
ยังครับ
ไม่ได้ตัดยอด มันน่าจะเป็นต้นพันธุ์ที่เขาเสียบอ่า
เสียบยอดมา
เสียบยอดอ่าที่ที่ต่ำๆใช่ไหม
ครับ
เสียบยอดต่ำเนี่ยดูจากรอยต่อแล้วนะครับคือต้นพันธุ์เนี่ยบางบางสวนเขาเสียบยอดสูงมาเนาะ
สูงเพื่อจะให้ได้ได้ไอ
ส่วนสูงตอนขาย
ส่วนสูง ใช่ครับตอนขาย
เนี่ย นี่คือในการเลือกต้นพันธุ์ก็มีปัจจัยสำคัญนะครับ มีส่วนมากๆเลย บางสวนเนี่ยก็คือเน้นความสูงแต่ผมบอกเลยว่า ในการลงทุเรียนของ ในสวนของพวกผมเนี่ยไม่เลือกความสูงนะครับ เลือกต้น
ความสมบูรณ์
อวบ สมบูรณ์ นะครับใบสมบูรณ์ต้นจะไม่สูงเลยนะครับไม่เลือกต้นสูงเลยสังเกตดูได้วิดีโอไหนที่ผมมา ลงคลิปปลูกให้ดูจะเป็นต้นเตี้ยๆนะครับ อันนี้พันธุ์
หลงครับ
หลง
ใช่อันนี้หลงหลง หลงลับแล
ก็สวยอยู่เนี่ยพี่
ก็
ไม่เห็นมันจะขี้เหร่เลยไหนบอกว่ามันขี้เหร่ไง นี่คือขี้เหร่แล้วใช่ไหม
มัน มันก็สวยเป็นบางต้นก็มีเรื่องเป็นเรื่องปก้ติครับ
โอ ยนู่นครับ ขึ้นไปนู่นเลยสุดนู่นเลย
แต่ว่า หลงมันมันจะไม่ค่อย งามเท่าไหร่มันก็จะเป็นของมันเงี้ย
มันมันเป็นกับสายพันธุ์มั้งพี่ไหนก้านยาวพี่พาไปดูก้านยาวหน่อยครับ
ก้านยาว เออเห็นก้านยาวแล้วท้อ
ก็ยังจับจุดเรื่องของก้านยาวไม่ได้นะครับ ก้านยาวนี่ยังปลูกแล้วยังไม่ได้ดั่งใจนะครับคือคุมไม่ได้เลยนะครับคุมไม่ได้เลย คุมใบคุมยอดคุมอะไรไม่ได้เลยหมอนทองหรือพันธุ์อื่นเนี่ยก็ยังสามารถคุมได้ที่จะดึงยอดดึงใบดึงอะไรตอนไหนที่เราต้องการเนี่ยก็ยังสามารถพอจะคุมได้เนาะ
ก้านยาวมันจะตายแล้ว
แต่ก้านยาวนี่คือตัวเขาเลยนะครับ งงเหมือนกัน
ก้านยาวจะตายหมดแล้ว
ก้านยาวจะตายหมดแล้ว อ๋อฝั่งนู้นแต่งกิ่งแล้วนี่พี่นี่ดูโล่งๆเนาะ
อ่าครับ
โอ้ยพี่ขายลูกมันจะไม่เป็นสิบล้านแล้วเหรอ
นี่ก็ก้านยาว
อ๋อ
ก้านยาวมันก็
นี่คือส่วนของก้านยาวนะครับก็สวยอยู่พี่สวยอยู่
ก้านยาว ก้านยาวจะไม่งามแล้วก็ มันก็จะตาย
ดินเป็นดินดินก้นบ่อด้วยนี่พี่
ครับ
นะครับเป็นดินก้นบ่อด้วยนะดินที่เป็นดินเหนียวเหนียว โอ้นี่ไงต้นนี้มันไม่ขึ้น เป็นเพราะอะไรดูยอดยอดไม่เดินด้วย
ยอดไม่เดินยอด
ยอดไม่เดิน
ก็อุ้ยก็ให้อะไรน้ำก็ให้
ปุ๋ยก็ให้อยู่น้ำก็ให้นะครับ
ครับแต่ว่าไม่เดิน
เหมือนกันทุกอย่างกับ
ไม่ไป
หมอนทอง ข้างบนยิ่งสวย เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆเลยนะครับ นานๆจะได้เข้ามาทีนึง อันนี้ปลูกเสริมเหรอพี่
มันตายครับ
มันตายเลยก็เลยปลูกเสริม
ครับ
ก็กำลังสวยนะ ไอ้นี่พันธุ์อะไรพี่ ทำไม
ยาว
อ๋อนี่ไง ไม่ได้ขี้เหร่นี่สวยมากด้วย นะครับ ดูกิ่ง มันต้นเตี้ยๆไม่ได้ไม่ได้ตัดยอดนะครับนี่คือผมบอกเลยว่าไม่ได้ตัดยอดจริงๆ เนี่ยต้นเตี้ยๆอย่างเงี้ยทำงานง่ายนะครับทำงานง่าย เวลาฉีดยงฉีดยานี่ ถังภายหลังก็ยังได้เลยนะครับ แปลงนี้พี่ป๊อตให้น้ำอยู่ วันเว้นวันนะครับวันหนึ่งประมาณกี่นาทีนะพี่ลืมถาม
วันหนึ่งอ่าแถวละประมาณ ชั่วโมงหนึ่งครับ
ให้น้ำครั้งหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง
ครับเอ้ยประมาณสี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบห้าสิบนาทีเกือบชั่วโมง
สี่สิบถึงห้าสิบนาทีอาตีเป็นกลมๆประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ
ไอ้สองแถวเออเพราะว่าราเมนคู่ แถวนึงจะเป็นคู่
ชั่วโมงหนึ่ง โอ้ต้นนี้ตัดยอดออกน่าจะเป็นก้านยาว
กันยาว
นี่อาการอย่างนี้
เป็นโรค นี่แหละ
ต้นขึ้นก็ขึ้นนะครับต้นสวยก็สวยไปเลยปีหน้าติดลูกได้นะครับติดลูกได้เลย เพราะว่าอากาศมันเอื้ออยู่แล้วอยู่อีสานนะครับหนาวมาลมมาแรงด้วยนะครับ สามารถติดลูกได้ โอ้นี่เพิ่งตัดหญ้าไปนะครับ แต่ถามความสวยความงามเนี่ยก้านยาวจะไม่สู้หมอนนะครับอยู่ที่เนี่ย หมอนสวยสุดนะครับ หมอนสวยสุดหมอนกับมูซันคิงนะครับหมอนกับมูซันคิงมูซันคิงนี่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ลงดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยดูแล
มันจะเป็นอย่างนี้
ปกติเลยนะ
กันยาว มันจะไม่นาน
อืมต้นนี้ยอดหักตั้งแต่เล็ก
อืม
หลายยอดหลายกิ่ง โอ้โหจะเดินให้ทั่วคงไม่ไหวนะครับผมนู่นข้างบนยังมีอีกเยอะเลย ต้นไม่ขึ้นก็มีนะครับไม่ใช่ว่ามันจะสวยทุกต้นเนาะอย่างต้นนี้ไม่ขึ้นก็มี
ครับ
ก็มาปลูกเสริมต้นไหนที่มันไม่ไม่โอเคนะครับ พี่ป๊อตมีกี่สายพันธุ์อยู่สวนนี้
สามครับ
สาม
หมอนทองหลงลับแลกันยาว
หมอนทอง หลง กันยาว
ครับ
ให้นี่หมอนทองหมดเลย ดูใบแล้วครับอู้สวย นึกสภาพตอนที่มันอายุ สิบปี
เออ
สิบปีนี่คือ มันจะสูงมากแล้วมันจะสวยมากเลยนะแปลงนี้ เดี๋ยวหมดโควิดนะครับ
ไม่ ไม่ใช่ มันจะเป็นไฟท็อปลงแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นหรอก
เหลือง
<laughs>
ทำฟืน
เดี๋ยวหมดโควิดนะครับผมเดี๋ยวพี่ป๊อตจะเปิดสวนให้ เรียนรู้นะครับเพราะว่าพี่ป๊อตนี่คือตั้งใจจะทำเป็นสวนเปิดอยู่แล้วนะครับ นี่คือเพิ่งเพิ่งปลูกใหม่
อืม ซ่อม
อ๋อยังไม่ได้เอาอะไรมาคุมโคน ส่วนพี่ป๊อตมีเยอะนะครับมีทั้งอินทผลัมนะครับเผื่อใครที่สนใจมีอินทผลัมก็มีนะครับมังคุด ผมว่าไม้ผลนี่มีแทบทุกอย่างเลย อ๋อนี่เป็นทุเรียนที่พี่ป๊อตเลี้ยงเข่งไว้
ครับ
นี่ครับเลี้ยงเลี้ยงเข่งไว้ก็มาปลูก นี่นี่ดูพี่ป๊อตปลูกนะครับ เห็นไหมรากจะลอย แต่ผมเนี่ย ใจไม่กล้าขนาดนี้นะครับผมก็จะเอาดินกลบหน่อยนึงนะครับกลบประมาณนี้แต่พี่ป๊อตนี่คือปล่อยลอยเลย
ลอยลอย
ปล่อยลอยเลยแล้วก็สวยด้วย
แล้วก็ไม่คุมไม่ไม่กางสแลนด้วย
ไม่กลางสแลมด้วย ก็อาศัยจอกแหนคุมที่ดินเอาครับคุมที่ดินแล้วก็ให้น้ำมากๆในช่วงแรกครับที่ปลูก โหเดี๋ยว เหนื่อยแล้วนะครับขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวขอเดินสำรวจดูสวนก่อนนะครับ เดี๋ยวเจออะไรแปลกๆเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะครับ โอเคครับวันนี้ผมและพี่ป๊อตต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ